งานเฉลิมฉลองสมโภชพระนครครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนื่องในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงจัดงานเฉลิมฉลองโดยการทำนุบำรุงบูรณปฏิสังขรณ์สิ่งสำคัญอันอาทิบูรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามพระราชประเพณีพระบรมมหาราชวังสร้างสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือสะพานพระพุทธยอดฟ้าเพื่อเชื่อมกรุงเทพมหานครและธนบุรีเข้าด้วยกันเพื่อเป็นการขยายพระนครและช่วยให้การคมนาคมสะดวกขึ้นซึ่งการจัดงานครั้งนั้นมีมหรสพรื่นเริงเพื่อเฉลิมฉลองการเปิดสะพานต่อเนื่องกันถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นอีกหนึ่งช่วงรัชสมัยที่ได้รักษาแผ่นดินไทยไว้จนถึงทุกวันนี้และนี่คือกว่าจะเป็นไทย